ผู้อำนวยการกองประกวดประเทศเมียนมาเนี่ยมีปัญหาอยู่ตลอดเวลา จากการที่เขาส่งมาเนี่ยแต่ละคนเราก็ให้ในตำแหน่งที่ดีแล้วเราก็ส่งเสริมเข้ามาตลอด ไม่ว่าจะเป็นนะมีมีการสุดา ไม่ว่าก็ได้ top ยี่สิบไม่ว่าจะเป็นนีนีได้ first runner up แม้กระทั่งคนล่าสุดแต่แต่ second runner up แต่ว่าสิ่งที่สิ่งที่ผู้อำนวยการกองประกวดทำอยู่เสมอ คือการทำอะไรที่ไม่เหมาะสมในหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสิทธิมนุษยชน และความปลอดภัยของตัวนางงาม ผมไม่อยากจะพูดในรายละเอียดทั้งหมด แต่ผมว่านีนีคงพร้อมที่จะพูดได้ ตั้งแต่นีนีได้ตำแหน่งรองอันดับหนึ่งกลับไป ไม่นาน National Director กับนีนีก็บาดหมางกันอย่างรุนแรง และไม่สามารถทำงานด้วยกันได้ เพียงเพราะ National Director กระทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ไม่เหมาะสม เป็นการบีบบังคับ ซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้น กับคนที่มีเกียรติและศักดิ์ศรี รวมถึงอีกหลายหลายกรณีที่ผมไม่อยากจะเล่า ผมว่าผมสงสารแต่แต่ด้วยซ้ำทุกคนมีสิทธิ์ที่จะดำเนินชีวิตเป็นของตนเอง ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข อย่างเลือกได้ด้วยตัวเอง ผมมั่นใจว่าแต่แต่เองถูกบีบบังคับกดดัน และถูกวางเกมให้กลายเป็นคนเด็กน้อยที่เป็นเป็นของเล่นของใครบางคน ผมมั่นใจว่าการที่อุ้มน้องกลับ การที่ถอดมงกุฎออกจากหัวน้อง ในใจลึกๆน้องคงไม่ได้ต้องการแบบนั้น แต่น้องไม่สามารถจะปฏิเสธพวกมาเฟียแบบนี้ได้ เพราะอยู่ภายใต้การดูแลทุกฝีก้าว เพราะฉะนั้น คนเมียนมาทุกคนต้องช่วยกันกอบกู้ชื่อเสียงของประเทศ กอบกู้สิทธิของบุคคล อย่าปล่อยให้ National Director แบบนี้ทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสม แล้วกลายเป็นคนพม่าตกเป็นเครื่องมือ ซึ่งผมมั่นใจว่าเร็วๆนี้นีนีคงจะออกมาพูด รวมถึงมีมีก็หนักใจไม่น้อยเช่นเดียวกัน และเรื่องของประเทศเจ้าภาพ คุณเทเลซ่ารวมถึงบริษัท มีหลักฐานตระหนักชัดเจน ถึงการทวงถามเงินค่าเจ้าภาพ ในครั้งที่สามที่ต้องจ่าย แต่ National Director คนนี้บ่ายเบี่ยงในการจ่าย มาตลอดเวลา จนถึง deadline แล้ว deadline อีก ไม่จ่ายตามดิว จึงเป็นที่มาของการเปลี่ยนประเทศเจ้าภาพ นี่คือเหตุผลที่แท้จริงเพราะไม่ยอมจ่ายเงินงวดต่อไป เคยจ่ายมาแล้ว สองงวดถ้าจำไม่ผิด งวดต่อไปไม่จ่าย และเราก็รอนานมาก แล้วเราก็ออกอินวอยเรียกเก็บตลอดเวลา แต่ไม่ยอมชำระ โดยกล่าวอ้างขอเลื่อนด้วยเหตุผลต่างๆนานาอยู่ตลอดเวลา จนเราพิสูจน์และสังเกตได้ว่า คงไม่มีความสามารถในการชำระ แต่การยกเลิกเราให้เกียรติเขาโดยใช้เหตุผลอื่นเพื่อรักษาเกียรติและชื่อเสียงของเขาไว้ให้ และหลังจากนั้นเพิ่งรู้ว่าเงินบางก้อนที่ชำระมาแล้ว เป็นเงินที่เขาไปหยิบยืมมาจากคนอื่น และหยิบยืมมาจากคนไทย เพราะคนไทยคนนั้นได้ติดต่อกลับมาที่องค์กรว่าถูกคนนี้นำเงินไป ซึ่งก็เป็นเรื่องระหว่างเขากับบุคคลอื่น โดยที่เขาอ้างเรื่องมิสแกรนด์เป็นหลัก ยังมีวีรกรรมอีกเยอะมากกับคนคนนี้ ผมไม่แน่ใจว่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้ตัวเขาและน้องแต่แต่คิดว่าต้องชนะ ผมมีหน้าที่ที่จะปกป้องโดยการให้บอกเหตุผลอื่นในการยกเลิกเจ้าภาพ ทั้งๆที่เหตุผลในการยกเลิกคือไม่มีเงินจ่ายผมตามข้อตกลง และเพิ่งทราบว่าเงินที่ให้มาก่อนหน้านั้นเป็นเงินของคนไทยเจ้าของธุรกิจซึ่งผมรู้จักดี รวมถึงพฤติกรรมหลายๆอย่าง ที่ออกในแนวข่มเหงข่มขู่ ต้องบอกว่าผู้เข้าประกวด Miss Grand ทุกประเทศ ผมสนับสนุน power พลังที่แท้จริง ผมต้องการ real ผู้หญิงที่แบบ who are you ซึ่งผมเห็นความผิดปกติ ตั้งแต่น้องเห็นน้องแต่แต่มาตั้งแต่แรกว่าเหมือนถูกบังคับ เหมือนถูกวาง positioning เหมือนการกระทำอะไรก็แล้วแต่มันไม่เคยเป็นตัวน้องจริงๆเลยสักวันเดียว นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น และ National Director คนนี้ส่วนมากจะอยู่ที่เมืองไทย มีคอนโดมิเนียมหรูหราอยู่แถวสีลม มีแก้วแหวนเงินทองจิวเวลรี่นาฬิกาทุกอย่าง เพราะฉะนั้นผมอยากจะให้คนเมียนมาทุกคนที่ผมรัก ได้รู้ความจริง และได้ช่วยกันกอบกู้ ภาพลักษณ์ของเมียนมาอย่าให้คนเหล่าคนพวกนี้ทำลาย ทางองค์กรไม่เคยที่จะคิดไม่ดี สนับสนุนทุกอย่างกับคนเมียนมา แต่ National Director เป็นคนสร้างปัญหาให้กับคนในประเทศเมียนมา และคนเมียนมาที่อยู่นอกประเทศรวมถึงคนไทยหลายคนที่หลงเชื่อ ทุกวันนี้ยังมีคนที่ถูกเอาเงินไปและยังไม่ได้คืนอีก All Myanmar fan, if you still accept the people like this and protect them, It's worse for your country. โอเคนะ ผมขออนุญาตอธิบายในส่วนเขาแค่นี้ก่อน และเรื่อง สองหมื่นห้าพัน เหรียญอะไรเนี่ย ถ้าเขามีหลักฐานอะไรก็ตาม ที่เขาพูดว่าผมว่าเป็นแบบนั้น ให้เอาออกมาเลย ผมจะยกบริษัท เอ็ม จี ไอ ให้เขาไปเลย ฟรีๆ แต่ถ้าไม่ได้ทำ เราอาจจะแจ้งความในฐานะหมิ่นประมาท เพราะเขาอยู่แถวสีลมบ่อย จับได้ทุกเวลา คนอย่างผม สองหมื่นห้าพัน เหรียญ ผมไม่ได้ดูถูกเงินนะครับ ซื้อสูท Dior ที่ผมใส่เมื่อวานนี้ ได้แค่ก็เกือบหมดแล้วครับ ไม่ได้ดูถูกเงิน สองหมื่นห้าพัน เหรียญเอามาทำอะไรครับ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทค่อยมาคุยกันก่อน กระจอกมาก สองหมื่นห้าพัน เหรียญ ได้เท่าไหร่ อ่ะ ให้คูณสามสิบห้า แปดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน โคตรกระจอกเลย คุณคงไม่รู้ว่าผมมีเงินเท่าไหร่ ผมเป็นคนที่อยู่ในวงการบันเทิงมีลำดับฐานะอย่างไร เพราะผมบอกถึงความร่ำรวยเหมือนพวกคุณ ที่ต้องใส่แก้วแหวนเงินทองแบรนด์เนมเต็มตัว แต่ในความเป็นจริงคือยืมเงินชาวบ้าน บังคับให้คนทำไม่อยากพูด รอนีนีพูดแล้วกัน อืม นีนีอาจจะยอมพูดนะ เพราะผมก็ยังไม่ได้คุยกับน้องเลย ไม่ว่างให้คนที่มีประสบการณ์อันเลวร้ายออกมาคุยดีกว่า เออ อย่าปล่อยให้คนแบบนี้มีที่ยืน ผมบอกแล้วไงว่า บางทีเนี่ยหลังบ้านก็เป็นสิ่งสำคัญ ผมไม่ได้โกรธแต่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 เลย ผมไม่ได้โกรธเลย เอาจริงๆผมไม่ได้โกรธเลย คนที่ฟังอยู่ทุกคนอุดหนุนนิดนึงนะครับน้ำพริกปลาสลิดมีสี่รสต้มยำรสดั้งเดิมเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วก็หนังไก่กรอบให้ราคาเท่ากันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ขอกำลังใจคนละหนึ่งกระปุกได้ไหม ได้ไหมครับ กดให้ผมนิดนึง ตลอดเวลาผมสงสารนีนีมาก นีนีเหมือนเด็กน้อยอนุบาล ที่ถูกเขาลากขึ้นห้อง ส่งจนถึงหน้าห้องและลากลงมาเหมือนตุ๊กตาเด็กเล่นเหมือนเป็นคนไม่มีชีวิต ผมดูก็รู้ว่าเด็กตาขวาง ถูกกดดัน ลำบากใจ การประกวดนางงามเราต้องการนางงามที่เป็นตัวตนของตนเอง เราไม่ได้ต้องการ ร่วมกันทำกิจกรรมประหลาดหรือทำอะไรแบบนี้ วันนี้มาขอพาสปอร์ตคืนกับเจ้าหน้าที่ผมที่โรงแรม ยังเอาผู้ชาย ห้าหกคนมายืนล้อมเพื่อขอพาสปอร์ต เจ้าหน้าที่ผมให้ไปหมดแล้ว ผมยังบอกทำไมไม่บอกว่าอยู่ที่ผม ให้มาเอาผมจะได้เอาไปไว้ที่โรงพักให้ไปรับที่โรงพักนู่น ไปรับที่โรงพักไปรับกับตำรวจเลย เพราะฉะนั้นเงิน สองหมื่นห้าพัน เนี่ยอาจจะใหญ่สำหรับพวกเขาแต่สำหรับผมโคตรกระจอกเลย เงิน สองหมื่นห้าพัน เหรียญ แปดแสนบาทเนี่ยนะ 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 ตลกไปป่ะ มากกว่าความว่าตลกคือคุณกับผมไม่เคยคุยกัน ผมเปิดไลน์ให้ดูได้นะเคยมีไลน์ว่าล่าสุดคุยเมื่อไหร่ล่าสุดคือผมทวงเงินค่า ค่าเจ้าภาพ เมื่อเห็นว่าไม่ให้แน่ๆ ขี้โม้ ขอยืมเงินไม่ทัน ผมก็เลิกสนใจ ผมไม่ได้ดูถูกเงินนะแปดแสนก็เงินเงินเยอะแต่ คุณคิดว่าคนอย่างผมก้มหัวให้กับเงินแค่นี้จริงๆหรอ คุณพูดผิดเรื่องแล้วล่ะ คุณไม่เคยคุยกับผมผมก็ไม่เคยคุยกับคุณผมรู้นิสัยคุณตั้งแต่ไหนแต่ไรผมจึงไม่คุยกับคุณเลย แต่ผมไม่เชื่อว่าคุณจะร้ายกาจได้ถึงขนาดนี้ ใดๆคือผมอยากติดต่อมิสแกรนด์เมียนมาน้องแต่แต่มากแต่อยู่ในการควบคุมดูแลของเขา ซึ่งก็ยากมากผมอยากจะให้น้องเนี่ยรู้สึกตัวตื่นอย่ากลัว คุณดูภาพที่ปรากฏออกไป เป็นการอุ้มน้องออกไปเหมือน เหมือน violence อะมันเป็นความรุนแรง มันเป็นความรุนแรงที่เกิดกับผู้หญิงคนหนึ่งนะ แล้วมันก็เคยจะเกิดกับผู้หญิงหลายๆคนก่อนหน้านั้นมาก่อนในอีกหลากหลายรูปแบบ แต่พอผู้หญิงอายุเพียงแค่สิบแปด จึงกลายเป็นผู้หญิงที่ไม่มีทางสู้ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามไม่เหมือนนีนี นีนีเขาเด็กเรียนต่างประเทศสิงคโปร์ เขาเด็กปริญญาโทเขาไม่ใช่ เขาเขาสู้ไหว แต่น้องอายุสิบแปด สิบเจ็ดกว่า เรียนแค่มัธยมปลายจะสู้กับพวกนี้ได้อย่างไร เขาจะบังคับยังไงน้องก็ต้องยอม ผมไม่รู้ว่าไปบอกน้องว่าอะไร เหตุการณ์มันถึงจะต้องมีความรู้สึกว่าต้องชนะ ผมไม่รู้ว่าเบื้องหลังมีผลประโยชน์อะไร ผมไม่รู้ว่าครอบครัวครอบครัวน้องก็ไม่ได้ยากจน ผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้ว่า นะครับ ก็จะพูดแค่ประมาณนี้